ปลือสักอย่างหนึ่งไม่มีใครจับปลือทันหรอกฮะปลือว่ายน้ำแค่นิดเดียว ก็พุ่งลงสระไปแล้วล่ะฮะแม่ แม่อย่าห่วงปลือเลยฮะปลือเคยว่ายตอนน้ำล้นอย่างนี้ออกบ่อยไม่เห็นเป็นอะไรสักทีหนึ่งสบายใจได้เลยครับแม่หายห่วงหายห่วงครับ
อืมอย่าประมาทนักเลยลูกแม่ รู้ไหมปลาที่ประมาททั้งหลายนะมักจะถูกจับไปเป็นอาหารของคนมาตั้งไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วนะลูก
วันนี้เอาอาหารปลามาเลี้ยงจ้า แล้วก็เอาปลามาปล่อยด้ว
หรือไม่ได้ประมาทหรอกฮะแม่
ย โอ
หรือระวังตัวอยู่ต้ลอดเวลาอยู่แล้วล่ะนะ
น้องเยอะเลย โอ้
แต่พอแม่เผลอ
ปลาดุกวันนี้เราอาหารปลามาจากบ้านนะจ๊ะไหนโชว์อาหารปลาหน่อยจ้า
ปรือก็ว่ายน้ำออกไปยัง จนผู้เป็นแม่ตามไม่ทัน
น
หีรือเห็นลูกปลาตัวเล็กๆที่เกิดมาใหม่มากมาย
่ แบ่งปันจากปลาที่บ้านมาสู่ปลาที่วัด
ต่างก็พากันลอยไปตามน้ำ
นี่
และก็ลอยออกนอกสระไปเรื่อยๆ
เอาปลามาปล่อยที่วัดจ้า ใส่ถังมา
ปรือนึกสนุกขึ้นมาจึงว่ายตามออกไปบ้าง
ปลาดุก ในบ่อก็เป็นปลาดุกเหมือนกัน
สำหรับปรือ ไม่มีทางที่จะตามหลังใครอยู่แล้ว
ไอพี่เต่าที่เรามาปล่อยไว้คราวนั้นนะเปล่าอ่ะใช่หรือเปล่าพี่เต่า <laughs> ตัวเดียวกันนะเปล่าอ่ะหรือคนละตัว นี่มากินอาหารเหมือนกันพี่เต่าก็มีสวัสดีงับ <laughs>